เป็นไงคุณแม่ลูกลูกชายทำได้เป็นไง
ก็ทีแรกก็ ไม่อยากเชื่อเขา ตอนนี้เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วใช่ไหมเชื่อแล้วเนาะ
ยอมแล้ว
ยอมแล้วเนาะยอมลูกชาย
ผมเพิ่งกลับมาทำไร่ปีแรกเลยครับ
ปกติทำอะไร
ไปทำงานครับ
ทำงานอะไร
ทำงานบริษัท
เป็นพนักงานบริษัท
ครับ
แล้วก็ ว่างๆดู YouTube
ครับดู YouTube
ดูเกษตร
ครับ
ไอ้มันผีผีบ้าอะไรบ้ามันมาคุยคนนี้ใช่ไหมแล้วก็ศึกษาตามมา
ครับ
แล้วก็ ไป อบรม
ครับ
อบรมก็กลับมาทำ
ครับ
เหมือนกันเหมือนเดียวกันเดี๋ยวเอาออก ต้องหัก
ไอ้นี่ปลูกรุ่นเดียวกันนี่แหละ ไอ้นี่มันยาวก็แปดเก้าอยู่แล้วแปดหนึ่ง มันพุ่ง
แปดหนึ่งแล้วก็ลิงโน่นไอ้เจ็ดมังกร
พี่ซีไปไหนครับพี่ซีทำตามหน้าที่ครับพี่
ครับครับครับ ลื่นผู้การลื่นลื่นหัวจะแตกค่อยเดิน ผมไม่มีด้วย
ผู้การนี่ลุยน่าดูขนาดฝนตกฟ้าร้องนี่ไม่สน
นี่แหละผู้การผู้จัดการมันแล้วครับ
ผู้จัดการมันเราเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงครับ
อันอันนี้ยังยังไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ โอ้โห
อันนี้อันนี้ถือว่ายังไม่มีแดดครับถ้ามีแดดหนักกว่านี้
จะรู้ว่ามันจะร้อนจริงใช่ไหม อันนี้ได้ยินเสียงเจ้าของว่าอันนี้มันดินมันแข็งอ่ะแสดงว่าเจ้าของจะโชว์ยังไม่ได้นะครับผมจะพยายามที่มันขายหน้าเจ้าของมั่งครับน้อง พี่โต้ง นี่ขนาดจะนี่ขนาดขายหน้าเจ้าของนะ
หน้าเจ้าของก็ดกอยู่แล้วสายพันธุ์ไหนก็ดกเนี่ยดูแล้วเนี่ยผู้จัดการ
ไม่เกี่ยวพันธุ์เลยนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แสดงว่า
ก็ดก
ระบบของเขาใช้ได้นะพี่
ใช้ได้เจ๋วเจ๋วมากเลยครับ
ใครนะมันเป็นคนคิดระบบนี้
ข้างนอกยังขนาดนี้นะครับโอ้โหดูข้างในยิ่งกว่านี้
ดูเนี่ยเนี่ย มันก็ออกดกเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
ข้างไหนมันก็ดก
อาจารย์ก็ลูกศิษย์พอกัน
นี่คือปลูกนอน
ครับปลูกนอน
การปลูกเฉียง
นั่นปลูกปลูกนอนการปลูก
ช่วยกันดึงต้นกลัวต้น
ข้างไหนมันก็ดกเหมือนกันคล้ายๆกัน
กลบอ่ะมีพันธุ์อื่นไหม อ่ะไปไปไป
เก็บมังกร
ไปไปดูเกล็ดมังกรดูดิมันเป็นยังไงเกล็ดมังกร
ต้อม ถ้าว่าจะคุยข้างมาโทรแกเข้าไปคุย
ขนาดขนาดจะมาปักเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำให้อิ่มก่อนนะ ความที่มันอยู่นานกลัวมันจะแห้งกลัวจะไม่เตะ
ปุ๋ยไอ้ชุดนั้นนะครับ
นี่เหรอตัวมังกร มาร์คตรงไหนอะ
ตัวไหนเอาให้แม่น
แต่ต้นสีเดียวก็หมดน่าจะใช่นะ
เพราะว่าไอ้แปดหนึ่งมีอยู่ประมาณแค่สิบห้าร่อง
อืมอันนี้แหละ
เนี่ยเป็นมังกร
เขาจำได้หมดเลยแม่ยังจำไม่ได้นะ
นี่นี่ อันนี้แปดเอาที่เป็นเป็นโลโก้เราเนี่ยพี่
โลโก้
อืมโลโก้เราต้องแตก
ต้องเอาข้างทางด้วย
อืม
การชอบแบบมันใกล้หิน
ไม่ต้องเดี๋ยวรู้ว่าใช่ของเราป่ะเนี่ย
ใช่อืม
ชัดเจนนะ
ใช่
ปกติเขาปกติสายพันธุ์นี้จะไม่มี อืม เอ๊ะทำไมเงียบๆอ่ะ
โทษนะครับโทษนะครับพี่
ทำทำไม
บอกไม่ได้ครับผู้การ
ทำไมเงียบๆไป
หัวมันพันขา
นี
หัวพัน่ขาอีก
อ๋อโดนมังกรพันขา
อืม นะ อืม
โอ้โห
เกล็ดมังกรมันจะใหญ่และสั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่
ใหญ่และสั้น
จ้ะ สั้น
แต่ถ้ามันใช้แล้วมันใหญ่ยาวมันก็คือคือพิมพ์เดียวกันพี่
ใช่
สรุปแล้วของเราก็ไม่แตกต่าง
แต่เจอระบบผู้จัดการนี่สงสัย
ยาวยาว
สงสัยไม่สั้นแล้วครับเนี่ย
ไม่สั้นยาว
ก็กี่เดือนเองอะต้อม
ยาว สองเดือน
สองเดือนน่ะ
สองเดือนขนาดนี้พี่
ใช่
ถือ
แล้วพี่ต้องมีเวลาอีกสิบเดือนน่ะ เห็นไหม
เฮ้ยเวลาเดี๋ยวปีหน้าเรายังมีอยู่ผู้จัดการ
โอ้โห
ไม่อยากคุยเลย
ไม่อยากคุย
พอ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 สงสารคนคุยแล้ว
ยิ่งคุยยิ่งปลื้มอ่ะโห
โอ้โหคุยแล้วพอยี่สิบที่แล้วเนี่ย
มันปวดใจมันหกเดือนด้วยว่ะ
ใช่โอ้โหเราไม่อยากดูเลยเดี๋ยวมันข่มใหญ่ผู้จัดการโหมแล้วใหญ่เลย
เป็นไง เป็นไงต้อม ต้อมเป็นไง
ผมให้นี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ชื่นใจไหม
ลูกศิษย์เป็นคนทำเออ
ชื่นใจ เห็นแล้วปลื้มด้วย
อันนี้ อันนี้มันเด็กๆเขาพี่น้องเขาทำได้แค่นี้เองแค่สองเดือนสองเดือนทำได้แค่นี้นะเดี๋ยวเรามาลองสักสี่ห้าเดือนจะเป็นขนาดไหน
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้หยดน้ำด้วยใช่ไหมเนี่ย
หยดแค่ตอนปลูกประมาณสามเที่ยวครับ แล้วก็ที่เหลือก็
อ๋อคือคือคือให้ให้น้ำแบบแบบแบบช่วยมัน
ครับ
จ้ะ
อ่าแล้วพี่น้อง
ก่อนไปดูผมนิดเดียวอะ
ครับ
แปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดคลิปสั้นๆนะคลิปคลิปเล็กๆนะฮะให้ดูว่าของพี่โต้งนะฮะมีระบบน้ำช่วยนะครับยังขนาดนั้นนะครับอันนี้จะบอกพี่โต้งนะครับพี่โต้งไม่มีน้ำพี่ <laughs> ที่พี่โต้งเจ็บปวดแล้วไม่อยากจะคุยต่อนะพี่น้องคือของต้อมเองนะครับ นะฮะไม่มีน้ำไม่มีระบบน้ำ
แต่ไปคุยดูของตะยันพันเดียวกันนะปลูกห่างกันประมาณไม่เกินอาทิตย์ ยังผิดกันเลย
คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเลยของผู้จัดการนี่เขาลากโอ้โหบึ้มเลย
อืม
แล้วหัวขนาดนี้ยังมีอ่ะ อีตรงบ้าตรงไอ้ไฟฟ้าน่ะกระท่อมไฟฟ้านะ
ใช่ นะเมื่อกี้ก็ไปดูของผอบอกผออย่างนี้ จริงๆแล้วอ่ะผอแกเข้าใจผิดว่าไอ้ตรงเนี้ย มันมันน่าจะทำให้อ่าเป็น <laughs> ส่วนเกิน <laughs> แกจ้างคนไปเด็ดนี้หมดเลย <laughs> แต่แต่ของผมเนี่ยบอกว่าอย่านะเนี่ยสำคัญที่สุด ดกไปดกอยู่ตรงนี้ นะผู้การเห็นไหมเวลาผู้การเลือกผู้การจะต้องเอาตัวนี้เลือกนี้ทำไมผู้การไม่ไม่เอาตัวเนี้ย ยังไงมันก็มีหัวเหมือนกันแต่แต่มันยังไม่ใหญ่มันกำลังใหญ่ ถ้าเราเราไปคุยนะมันมีรากมีหัวมีแต่ว่า เดี๋ยวมันจะขาดเสียดายมันเราเอาที่มันอย่างนี้ก่อน ถ้ามันเอ่อถ้าเราเราคุยมันมีผลกระทบเฉาเหมือนกันแต่ว่าด้วยที่ว่ามันมีใบเลี้ยงตรงเนี้ยมันช่วยได้เยอะมันฟื้นตัวเร็ว นะครับฟื้นตัวเร็ว นะ ก็ เป็นไงวันนี้ ระบบของผู้จัดการมันหลายสายพันธุ์เลย
ครับ
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยครับหัว
อ่า อยากจะบอกบอกอะไรของพี่น้องที่เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างเรา เกษตรป้ายแดงครั้งแรกพี่น้อง
ก็อยากอยากให้ลองเรียนรู้ ลองลองมาทำของระบบผู้จัดการมันดูครับ แล้วว่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ
อืมและ
ก็แนะแนะนำเลยครับ ของผมก็ผมก็ทำปีแรก เริ่มทำปีแรกก็
ปีซ้ำเลยนะเนี่ย
ถือว่าทำได้ขนาดทำได้ขนาดนี้ผมก็ภูมิใจปลื้มปลื้มเลยครับ
โอ้โหคุณแม่เอาคุณแม่ดีกว่าอ่าเป็นไงคุณแม่ลูกลูกชายทำได้ไหมเป็นไง
ก็ทีแรกก็
ไอ้พลไม่ชักล่องด้วย
ไม่อยากเชื่อเขา
ไม่ชักล่อง
ตอนนี้เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วใช่ไหมเชื่อแล้วเนาะ
<laughs> ยอมแล้ว
ยอมแล้วเนาะยอมลูกชาย
ปีหน้า
เออ ลูกชายปูเป็นไง
พอได้ครับ
พอได้ <laughs> โอเควันนี้พอได้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวอีกสักสามเดือนเราจะมาดูหน่อยเนาะท่านผอเนาะ
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวเรามามาเที่ยวหาใหม่แล้วครับวันนี้เราลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ผมต้องการสอนเนี่ย สอนหรือบอกกล่าวเอาเรื่องจริงๆมา มามาถ่ายทอดกัน ไม่ใช่เป็นกระดาษ paper ขึ้นมาก็มาเขียนมา จินตนาการไม่เอาก็แม้เหมือนเนี่ยอย่างเงี้ยเลยจะจ่ายไง คือถ้าผมบอกว่าทำได้พี่น้องก็ต้องทำได้ นะไม่ใช่ว่าระบบของผมเนี่ยผมทำได้คนเดียวมัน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 ไม่เกิดประโยชน์ ระบบของผมเนี่ยผมต้องการสร้างขึ้นมาว่าใครก็ได้ที่มันทำเนี้ยแล้วได้เหมือนกันหมดนี่คือระบบของผู้จัดการใครก็ได้ที่ลงมือทำแล้วทำตามระบบแล้วได้งี้เหมือนกันหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาบริหารจัดการเรื่องของสภาวะอากาศอีกทีนึงวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนพี่น้องทุกคนอะที่ ที่ชมผมอยู่ติดตามผมอยู่เนี่ยแล้วก็หลายๆคนที่ อาจจะท้อแท้บ้างมันเป็นเรื่องของอ่าชีวิตช่วงหนึ่งที่เป็นเป็นบททดสอบเราว่า เราพร้อมที่จะก้าว ข้ามนี้ไหมนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะว่า บางครั้งต้นทุนชีวิตของคนเราก็ไม่เท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้แตกต่างกันคือเรื่องของใจพี่น้อง ที่เรื่องของใจ ถ้าเราสามารถก้าว ข้ามวิกฤตนี้ได้ นั่นโอกาสเรามาแล้ว นะโอกาส โอกาสที่ดีโอกาสมันจะให้สำหรับคนที่พร้อม ดังนั้นเราต้องพร้อมพร้อมทุกสภาวะ